จี บี เจ
แม่คะ
จี บี เจ
แพรคิดดีแล้วเหรอคะ
จี บี เจ
แต่งงานกับผู้ชายคนนี้
จี บี เจ จี บี เจ
เขาเลิกแฟนเขาแน่ๆเลย
จี บี เจ ไงนี่เออชอบเหรอเออดีจังเลย
เพราะอีกหน่อย
จีบีเจ
เขาก็จะมาเป็นพี่เขยบอส
จีบี เจ มันชอบเหรอ ชอบ จี บี เจ เหรอนี่ จี บี เจ จี บี เจ จี บี เจ ชอบไหม ชอบ จี บี เจ เหรอ จี บี เจ เจ บี จี จี บี เจ งงเลย จี บี เจ จี บี เจ จี บี เจ หืมเออตลกดีตลกดีเหรอ ว้ายน้ำลาย จี บี เจ เอ้ย Funny ชอบจังเลยภาษาอังกฤษเหรอ เก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กอะเนี่ย ชอบ จี บี เจ เหรอ จี บี เจ ชอบไหม